Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want it.
อ่ะโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็กราบสวัสดีนะครับ ก็พบกับผมอีก เช่นเคยนะครับ ART KUNYUNG นะครับ ก็วันนี้ถือโอกาสนะครับมา meeting แล้วก็ <coughs> ทางกลุ่มนะครับ ก็ได้ เขาเรียกอะไรมีการสั่งเสื้อจะทำเสื้อนะครับ แล้วก็นัดกันมาแจกวันนี้นะครับ ก็พอดีมาแจกกันแล้วก็เห็น รถนะครับ จะเป็นS1000RR ครับปีผมไม่แน่ใจนะอาจจะ2020หรือ2021เนี่ยรายละเอียดไม่แน่ใจนะครับ ก็ ค่อนข้างสะดุดตานะครับ กับชุด part คาร์บอนทั้งคันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเพื่อนๆให้ดูนะว่า เขาแต่งอะไรไปบ้างแล้วแต่ละชิ้นเนี่ยราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับโอเค ก็เดี๋ยว ไปพบกับเจ้าของรถกันเลยนะครับ
A few moments later.
โอเคครับเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของรถนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่
ชื่อบอยครับ
อบอยนะครับ
อายุ24 ปีครับ เป็นเจ้าของรถคันนี้
เป็นS1000อันนี้ปีไหนอะบอยตัวนี้
ปี20ครับ
ปี 20ราคารถตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยหรือว่ายังไงครับเนี่ยบอยตัวนี้
ใช่ ตัวนี้เป็นตัว ออกช่วงแรกๆครับ เป็นตัว M Package สีแดง
M Package มันจะต่างจากตัวปกติยังไงครับบอยตัวนี้
มันจะได้ล้อมา เป็นล้อ ของ BM แต่เป็น
โอเคครับก็เดิมทีเนี่ยล้อมันเป็นของมาเชสเนาะแต่ว่า BM เขาเอาไปเขาเรียกอะไรสั่งผลิตเนาะ
ใช่
เป็นสั่งผลิตให้เป็นของแบรนด์ BM อะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ชิ้นต่อมาเป็น ตัวไหนเป็น
เป็น
ปั๊ม
ปั๊ม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่
เป็น ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นพี่
ตัวเริ่มต้น
GP4 RX ธรรมดา
อ๋อเป็น GP4 RX คู่หนึ่งแพงไหมครับเนี่ยตัวนี้
ใช่ คู่หนึ่งมือหนึ่งประมาณ45,000พี่
โอ้มือหนึ่ง 45,000ครับผม
ใช่ แล้วก็
แล้วก็
มีพวกปลดไว
กดไปอันนี้ ทั้งระบบ
ใช่ ทั้งคันเลยอยู่ประมาณ20,000กว่าๆ30,000
ก็เป็นสายเขาเรียกสายของแบรนด์เอิร์น
สายเอิร์นครับแล้วก็พวกกดไวเป็นของอัลฟา
ก็คือสายเอิร์นทั้งระบบแล้วก็ชุดหัวต่อชุดปลดใบเป็นของ อัลฟา
อัลฟาใช่
ก็เบ็ดเสร็จแล้วทั้งคัน
ประมาณ20,000 กว่า
20,000 กว่าๆนะครับเดี๋ยวถ่ายเพื่อนให้ดูนะ
30,000
ก็คือสายถักเอิร์นกับ ชุดหัวต่อของอัลฟานะครับ ก็ทั้งระบบ มา20,000 กว่านะครับก็คลิปอาจจะ มืดๆหน่อยนะครับ <laughs> เนื่องจากกลางคืนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ชิ้นต่อมาบอยอะไรต่อเลย
เป็นปั๊มบน
ปั๊มบน
ตัวลอตซี่หมุดทองครับ
ลอสซี่หมดทองตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเหมือนกับจะท็อปแล้วเนาะ
ท็อปแพงสุด
เท่าไหร่ครับตัวนี้
นี้52,000ครับ
52,000 มันอาจ52,000นะ
ก็มีการ์ดแฮนด์
มือจะสั่นๆหน่อยนะเพื่อนเพราะว่าไม่ค่อยได้รีวิวอะไรแบบว่า40-50,000อย่างนี้นะ
TWM ใช่
<laughs> โอเคครับชิ้นต่อมาเป็นการ์ดแฮนด์
ใช่ครับเป็นของแบรนด์ TWM ครับ
TWM ตัวนี้แพงไหมครับนี่ตัวนี้
ตัวนี้ 4,900 ครับ
4,900เอาเรื่องอยู่นะครับ <laughs> ชิ้นเล็กๆแค่นี้ โอเค
เป็นพวกกันล้มหน้ากลางหลังของไลเทคหมดเลย
ก็จะมีกันล้มนะกันล้มล้อกันล้มหน้ากันล้ม
กลาง
กลางแล้วก็
หลัง
กันล้มหลังของ ตัวนี้ของอะไรนะ
ไลเทค
ไลเทคอันนี้ ครบเซตเลยเนาะ
ครบเสร็จเลยประมาณ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
15,000 ครับประมาณหมื่นหน่อย
15,000 15,000
ๆใช่
โอ้โหหมื่นแค่กันล้มก็ผมทำรถผมทั้งคันแล้วอ่ะ
ขึ้นมา ก็จะเป็นพวก การ์ดเครื่อง
กัดเครื่องอันนี้
GB Racing ครับ
ครับผมอันนี้ทั้งเซ็ตเท่าไหร่ครับนี่
ทั้งเซ็ตน่าจะประมาณ 9,000 หรือ 12,000 เนี่ยแหละครับสองฝั่งเลย
อ๋อก็ได้ทั้งขวาทั้งซ้ายเนาะก็หมื่นอยู่ที่12,000
ใช่ มีประโยชน์เยอะพี่นี่
ครับผม
ทน
แล้วก็ชิ้นต่อมา
เป็นเกียร์โยงครับเพิ่งใส่มา
เป็นเกียร์โยงของ
ของคามุอิพี่
คามูอิ
ใช่แบรนด์งานไทย
ถ้าคามู อิจะราคาไม่ค่อยแรงเท่ากับตัวไลเทคเนาะ
ใช่ไม่ใช่ใช่ครับจะถูกกว่า
ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับนี่
12,500 ครับ มีตรงรุ่นเลย
12,500 ก็คือ
ของ 2020
อ๋อเป็นตรงรุ่นเลยเนาะครับผม แล้วก็นี่เตะตามากเลยเป็นท่อ
อ่า
ของอาร์ตินเลสซิ่งอันนี้โดนมาเท่าไหร่ครับนี่ใบนี้
ตัวนี้ทั้งเส้นเลยเป็น full ก็ประมาณ130,000
130,000อ๋อเป็น full ครับ
ใช่ใช่เป็น full พี่
ท่อ130,000นะครับเพื่อนๆ <laughs> ซื้อรถผมได้ครึ่งคันแล้วอ่ะ <laughs> อ๋อตัวนี้บังเนาะก็เลยไม่เห็นนะครับ
ตัวนี้เป็นการ์ดหม้อน้ำ ของ Evotech
การหม้อน้ำ Evotech ก็ปิดหมดเลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็ต่อมาจะเป็น ท้ายแต่ง
ท้ายแต่ง ครับผม
แต่งของ NRC ประมาณ 9,000 กว่าบาท
ของ NRC 9,000 กว่าบาทนะครับ
มีไฟเลี้ยวในตัวด้วย เปิดให้ดูไหมพี่
ก็คือเดิมทีตัวถ้าเป็น S1000 2020เนี่ยมันจะไฟเลี้ยวไฟท้ายไม่มีเนาะ
ใช่ไฟท้ายมันจะยื่นออกมาอย่างนี้เลย
ก็คือมันไปอยู่กับบังโคลนว่างั้น
ใช่ใช่
ครับผม
เปลี่ยนแล้วดูแบบดูซิ่งขึ้น เยอะเลย
ครับผม
เปิด
เปิดลองเปิดให้เพื่อนได้ดูครับ โอเคก็จะมา
เบรก
อ๋อก็ ครับผม
สว่างอยู่
เราเห็นชัดอยู่นะ ครับผม แล้วก็ชิ้นต่อมา
ต่อมาทำล่าง
ปั๊มล่าง เกือบลืม
เป็นด้วงนิกเกิลธรรมดาครับ
ด้วงนิก
ใช่
ปั๊มล่างเป็นด้วงนิกเกิลราคาเท่าไหร่ครับนี่บอยตัวนี้
ประมาณหมื่นกว่าๆครับผมก็ไม่แน่ใจแล้วจำไม่ได้เหมือนกัน
ก็มือ ปั๊มด้วงนิกเกิล10,000 กว่าแล้วก็บวกกับสายเอินกับ
ใช่พวกปลดไวอะไรพวกนี้
ชุดต่อของอัลฟาเหมือนเดิม
ใช่
ครับผม
แล้วก็เป็น
แล้วก็ฝา
ฝาถัง
ถังของ
อัลฟาครับ
อัลฟาก็จะเป็นแบรนด์เดียวกับของแบรนด์เดียวกับของปลดไวเนาะ
ใช่แบบปลดไว ใช่
ครับ นี่ไปจอดนี่ต้องระวังนะเนี่ยพวก บิดหยอดน้ำ <laughs> ครับผม
ต่อมาเป็นนี้พี่
ชิ้น เป็นมือคลัตช์
การคัดใช่ของ TWM เหมือนเดิม
ตอนนี้โดนมาเท่าไหร่ครับนี่ตัวนี้
4,500 ครับประมาณ
4,500แล้วมันได้แค่ก้านหรือว่าตัวนี้ด้วยครับตัวนี้
ได้ทั้งชุด
อ๋อทั้งชุดใช่ไหมครับ
ก้าน นิ่มขึ้นพี่ปรับได้ ปรับระยะได้
ครับผม แล้วก็ แล้วก็น่าจะสุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็นชุดคาร์บอนทั้งคันนะครับ อันนี้โดนมาเยอะไหมครับนี่
คันอยู่ประมาณ200,000 กว่าๆครับ
200,000
ใช่
ก็คือชุด fairing เนี่ยเป็นคาร์บอน
คาร์บอนหมดแล้วใช่รอทำสีใหม่
ทั้งหมด เดี๋ยว ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวไล่ถ่ายเพื่อนให้ดูชัดๆนะครับก็จะไล่ตั้งแต่ท้ายเลยนะครับเพื่อนๆท้ายยัน fairing กลางแล้วก็ถังน้ำมันนะครับก็เป็นคาร์บอนทั้งคันนะครับเพื่อนๆรวมถึงชิวด้วยนะครับก็จะเป็นฟูนะครับ บังโคลนนะครับ เท่าไหร่นะบอยทั้งคันเท่าไหร่นะครับ
คันน่าจะประมาณ600,000ได้แล้วมั้งครับ แต่งเรื่อยๆแต่งทีละหน่อยเรื่อยๆไป
ทั้ง ก็คือทั้งคันประมาณ600,000กว่า ก็ค่อนข้างเต็มนะครับ อันนี้บอยอยู่ปราจีนนี่ใช่ไหมครับ
อยู่เป็นคนฉะเชิงเทราครับ
อ๋อฉะเชิงเทรา โหต้องถามก่อนทำอาชีพอะไรเนี่ยโอ้โหแต่งรถได้ขนาดนี้
ประกอบธุรกิจส่วนตัวครับฟาร์มหมู
อ๋อเป็นฟาร์มหมูนะครับ
ฟาร์มหมูฟาร์มเห็ด
ฟาร์มหมูฟาร์มเห็ด โอ้สุดยอดนะครับเต็มลำ มันอาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพื่อนเนื่องจากกลางคืนนะแล้วก็มือสั่นหน่อยเพราะว่าผมใช้ โทรศัพท์ในการรีวิวนะครับเนื่องจากไอตัวเจ้า GoPro ของผมเนี่ยมันน่าจะไปแล้วนะครับ อาจจะเสียงเบาบ้างดังบ้างนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ บอยเดี๋ยวสอบถามอีกหน่อยครับไอตัวโช้คมันเป็นโช้คเดิมติดมาจากโรงงานหรือว่าเราไปอัพขึ้นมา
ตัวนี้เป็นโช้คเดิมพี่หน้าหลังเป็นเดิมอยู่ไฟฟ้าหมดเลย
โช้คเดิม ไฟฟ้าทั้งระบบ ครับผม
ตัวใหม่ทำมาแบบขับนิ่ม นุ่มแบบ ขับง่ายเลยพี่
ครับ เดี๋ยวถ่ายเพื่อนให้ดูนะถึงความสุดนะครับ คาร์บอนทั้งคัน 200,000
200,000 300,000ประมาณนี้
230,000โอ้ แล้วเห็นบอยว่าจะไปทำสีนี้จะไปทำสีทับใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ทำสีทับคาร์บอนไปเลย
จะมองไว้เป็นสีอะไรบอยตัวนี้
มอง เทาตัดแดงครับ
ยังไงนะ
เทาตัดแดงเลย
เทาตัดแดงเอาเหมือนกับรถพี่บอยปะ
ใช่ ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนอันนั้นมันออกขาวใช่ไหม
ต้องรอดูต้องรอดู
อ๋อต้องรอดู <laughs>
รอได้คิวค่อยไปทำ
ครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงนะถ้ามีโอกาสนะครับหลังจากบอยเขาทำสีเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายรีวิวเพื่อนดูอีกรอบหนึ่งนะอาจจะเป็นตอนกลางวันนะครับ มันจะได้ชัดๆเห็นรายละเอียดเยอะๆหน่อยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณบอยมากนะครับที่ให้โอกาสนะครับ
ครับครับ
<laughs> มารีวิวรถเพราะว่าไม่เคยรีวิวแบบรถแบบมือถือแต่งเต็มขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับหากเพื่อนๆ ท่านใด ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามนะครับเพจนะครับ สายบันเทิงโซนกบินทร์นะครับเพื่อนๆ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนสวัสดีครับ